สวัสดีครับวันนี้เราจะเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยเจ้ามอเตอร์ไซค์ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี คันนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าจะใช้น้ำมันขนาดไหนนะครับ จะสิ้นเปลืองขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นมาดู น้ำมันก่อนเลยว่าเรามีเหลือกันเท่าไหร่ตอนนี้ มีอยู่สองเม็ดนะครับ เห็นไหมครับ ตั้งให้เป็นศูนย์ศูนย์ก่อน นี่ศูนย์ศูนย์แล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันกัน แล้วเราจะมาตั้งให้มันเป็นศูนย์ศูนย์อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราจะมาดูกันว่าเราใช้ไปกี่กิโลนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ขี่มาเรื่อยๆเดี๋ยวไปถึงปั๊มแล้วเดี๋ยวเรา reset กันอีกครั้งนะครับ ดูว่าถึงปั๊มจะใช้ สักประมาณกี่กิโลนะครับหมดน้ำมันไปเท่าไหร่ นะก็ไม่ไกลนะครับ
ถึงแล้วนะครับปั๊ม นี่ข้างหน้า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 นี่เลย
อันนี้นะครับเราจะเติมไปแค่หกสิบบาท เดี๋ยวดูได้ว่าจะได้เยอะขนาดไหน อ่าตะกี้เราเติมน้ำมันไปแล้วนะครับ ได้มาห้าเม็ดนะครับ นี่ เดี๋ยวเราใช้ สี่จุดห้า กิโลนะครับ วิ่งมาจากบ้านอ่ะผม reset ไปแล้วนะครับตะกี้ นี่ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางตอนเก้าโมงหกนาทีนะครับ อ่า เราจะมาดูกันว่ากี่กิโลแล้วหมดน้ำมันไปกี่เม็ดนะครับสำหรับการไปกลับครั้งนี้นะครับ กล้องอาจจะสั่นนิดหน่อย เพราะเราติดตั้งไว้บนแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับนี่ตัวติดตั้งนะครับ ต้องขออภัยนิดนึงนะครับวันนี้ เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยครับ Let's go วันนี้นะครับ อากาศแจ่มใสนะครับ แดดไม่มีนะครับเหมาะแก่การเดินทางมากเลยทีเดียวนะครับ การขับขี่นะครับ การขับขี่ก็ต้องขับขี่ให้ปลอดภัยด้วยนะครับ ต้องมีอุปกรณ์นะครับหมวกกันน็อกอะไรต้องมีเตรียมพร้อมนะครับ ทางไกลต้องเป็นรองเท้าผ้าใบนะครับ อย่าสวมรองเท้าแตะนะครับ อันตราย ไปครับ เดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆรถติดนะครับ ตอนนี้เรายังออกไม่พ้นกรุงเทพมหานครนะครับ เอาเราขับมาถึงระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ออกแถวชานเมืองต่างจังหวัดแล้วนะครับ อ่าดูบรรยากาศโดยรอบผมถอดกล้องออกมานะครับ <laughs> จากที่จับเนื่องจากมันสะเทือนมากนะครับ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เห็นบรรยากาศนะครับนี่ครับตอนนี้ เราใช้ความเร็วในการขับของวันนี้นะครับ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับ ขับไม่เกินนี้นะครับ เนาะอ่า ไม่เกินนี้นะครับบรรยากาศรอบๆครับอ๋อลืมบอกไว้นะครับ วันนี้เราจะมาเดินทางไปที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับอ่าเป็นทริปสั้นๆนะครับ ในรถมอเตอร์ไซค์ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับทริปสั้นๆก็ไปได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นรถใหญ่นะครับ ใครที่มีรถเล็กอยากเดินทางก็สามารถทำได้นะครับ แต่ก็ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ก็อย่าใช้ความเร็วกันเยอะมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจอดแวะซื้อส้มลุงกันนิดนึงครับเขาบอกว่า ลุงพูดไม่ได้นะครับอุดหนุนลุงนิดนึงนะครับ <laughs> ระหว่างทางนะครับใครผ่านมาเส้นนี้นะครับก็มาอุดหนุนลุงได้นะครับ น้องเสือปทุมนะครับ นี่ได้มาแล้วครับส้ม ห้าสิบบาทนะครับไม่แพงไม่แพง อ่าเดี๋ยวเราเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ให้ชมบรรยากาศริมคลองกันนิดนึง อุ้ยเป็นบรรยากาศต่างจังหวัดหาดูยากนะครับ ในกรุงเทพไม่มีนะครับบรรยากาศริมคลองแบบนี้ อ่าให้เพื่อนๆได้ดูกันนิดนึงนะครับ สวยๆเลย ไปไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ Let's go มาชมบรรยากาศกันต่อ ต่อนะครับตอนนี้เราเข้าอยู่ สถานอำเภอเทศบาลหนองเสือแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เรามาถึงจุดหมายแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันนะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ เดินทางไป หกสิบหกจุดหนึ่ง กิโลนะครับมาถึงเวลา สิบโมงสี่สิบห้านาทีนะครับใช้น้ำมันไปทั้งหมดหนึ่งเม็ดนะครับ อ่า ส่วนเดี๋ยวขากลับเราก็มาสรุปกันอีกทีนะครับว่าเราใช้น้ำมันไปทั้งหมดเท่าไหร่กันนะครับ
A few moments later. One eternity later.
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับมีนบุรีกันนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับแล้วนะครับ บรรยากาศ ตอนเดินทางกลับนะครับ ก็ใช้ทางเก่านะครับเดินทางกลับนะครับมาทางไหนกลับทางนั้นครับ อ่าตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจอดอยู่ตรงนี้ให้ดูกิโลก่อน ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ อ่าเลขไมล์ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสาม นะครับเดี๋ยวบวกที่ผมลบไปอีกประมาณสี่กิโลแล้วก็จะถึงบ้านอีกสองกิโลนะครับก็เป็นหนึ่งร้อย สี่สิบหกกิโลนะครับ หมดน้ำมันไปสามเม็ดนะครับเรา อ่าน้ำมันลิตรละ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ตอนที่เราเติมไปก็ตีกลมๆซะเราเติมน้ำมันไป วันนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบสองบาทนะครับกลมๆอ่าเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับถึงแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะครับจะได้มีคลิปดีๆแบบนี้ให้ชมกันอีกนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ